สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ คือตอนนี้มันน่ากังวลกว่าเดิมเยอะเลย เพราะไม่ใช่แค่โทรมาหลอกแล้วค่ะ แต่เขาใช้ AI แบบล้ำๆเลยนะ ทั้งปลอมเสียงคนรู้จักเราที่เรียกว่า AI voice cloning อะค่ะ
ใช่ครับ เรื่อง voice cloning นี่น่ากลัวมาก
แล้วยังมีวิดีโอปลอม Deep Fake อีก หรือแม้กระทั่งสลิปโอนเงินปลอมด้วย AI แบบว่าเนียนจนแยกไม่ออกเลย
ครับ ความเสียหายมันมหาศาลจริง ๆ แค่ไตรมาสแรกของปี 68 นี่ตัวเลขก็ปาเข้าไปกว่า 3,200 ล้านบาทแล้วนะครับ
โห เยอะมากเลยนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ โดยเฉพาะความร่วมมือล่าสุดเลย ระหว่าง 3 ประเทศ จีน เมียนมา แล้วก็ไทยเรา
ครับ ที่จะร่วมมือกันยกระดับการกวาดล้างครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะฐานใหญ่ของเขาที่เมืองเมียวดี ชายแดนเมียนมาติดบ้านเรานี่เอง ข้อมูลที่เราจะคุยกันก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งข่าว บทวิเคราะห์ เอกสารกฎหมาย รายงานเชิงลึกต่างๆ
ครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ซับซ้อนจริง ๆ ของปัญหานี้
ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจสถานการณ์ ทั้งเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศ เทคโนโลยี virtual ที่ใช้ผลกระทบต่างๆ แล้วก็ชะตากรรมของคนที่ตกเป็นเหยื่อด้วยค่ะ
ครับ คือปัญหานี้มันเป็นอาชญากรรมข้ามชาติเต็มรูปแบบเลยนะครับ เขาใช้เทคโนโลยีเยอะมาก อย่าง VPN ซ่อนตัวตน หรือ VoIP โทรผ่านเน็ตให้ตามไม่ได้
อือหือ
และตอนนี้ก็อย่างที่บอกคือเอา AI มาเสริมทำให้การหลอกลวงมันสมจริงขึ้นไปอีกขั้น ทั้งเสียงทั้งภาพเลยครับ
ฟังแล้วน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ แล้วทำไมต้องเป็นเมียวดีคะทำไมตรงนั้นถึงกลายเป็นฐานใหญ่ของแก๊งพวกนี้ไปได้คะ
ปัจจัยหลักๆ เลยคือสถานการณ์ความไม่สงบในเมียนมาเองครับ ความขัดแย้งภายในประเทศเขามันทำให้การบังคับใช้กฎหมายมีช่องว่าง
อ๋อค่ะ
ก็เลยกลายเป็นพื้นที่แบบว่าไร้ขื่อแปร ซึ่งกลุ่มอาชญากรพวกนี้ก็เข้าไปฉวยโอกาสตั้งฐานปฏิบัติการใหญ่ ๆ ที่นั่น
แล้วที่มันเศร้าไปกว่านั้นคือมันไม่ใช่แค่หลอกเอาเงิน แต่มันโยงไปถึงเรื่องค้ามนุษย์แบบหนักๆด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่มาก มีการหลอกคน ส่วนใหญ่เป็นชาวจีน หลอกว่ามีงานดีๆ เงินเดือนสูงๆ ให้ทำ
ค่ะ
พอเหยื่อมาถึงก็ถูกบังคับให้ทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละครับ ใครไม่ยอมทำหรือทำยอดไม่ได้ ก็โดนทำร้ายทรมาน
โหดร้ายมาก
ครับ หรือไม่ก็เรียกค่าไถ่จากครอบครัวเป็นเงินเยอะมากนะครับ หลักแสน หลายแสนหยวน มีรายงานว่าเจอศพถูกทิ้งในแม่น้ำเมยเรื่อยๆ ด้วยครับ สถานการณ์มันเลวร้ายจริง
ความรุนแรงขนาดนี้เองสินะคะ ที่ทำให้ทั้ง 3 ประเทศ ทั้งจีน เมียนมา ไทย ต้องแบบว่าหันมาจับมือกันจริงจังมากขึ้น เห็นว่ามีการประชุมระดับรัฐมนตรีล่าสุด ตกลงว่าจะยกระดับปฏิบัติการที่เมียวดีเลย
ใช่ครับ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญเลย แสดงให้เห็นว่าทุกฝ่ายมุ่งมั่นจะแก้ปัญหานี้จริงจังๆแล้ว ผลก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ ปี 68 นี่มีการส่งตัวผู้ต้องสงสัยชาวจีนจากเมียวดี กลับจีนไปแล้วกว่า 5,400 คน
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วล่าสุดผู้แทนระดับสูงจากกรมความมั่นคงสาธารณะของจีน ก็เพิ่งลงพื้นที่มาถึงแม่สอดเองเลย อันนี้แสดงว่าจีนเอาจริงมาก
ค่ะ
ซึ่งจริงๆ ความร่วมมือนี้มันก็ต่อยอดมาจากปฏิบัติการก่อนหน้านี้นะครับทั้งที่เคยมีการกวาดล้างทางตอนเหนือของเมียนมาไปแล้วในปี 67 ตอนนั้นจับได้ตั้ง 50,000 กว่าคน
โห เยอะมาก
ครับ แล้วก็มีความร่วมมือกับทางลาวด้วย รวมถึงการประสานงานในภาพใหญ่ผ่านอินเตอร์โพลในกรอบของอาเซียน
แล้วในส่วนของไทยเราเองล่ะคะ มีมาตรการอะไรที่ทำไปแล้วบ้างคะ เห็นว่ามีตัดไฟตัดเน็ตอะไรด้วย
มีครับ อันนั้นเป็นมาตรการเชิงรุกเลย คือเริ่มตั้งแต่ต้นปี 68 มีการตัดการจ่ายไฟฟ้า แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามแดนไปยังพื้นที่เป้าหมายในเมียวดี
อ๋อค่ะ
ก็เพื่อกดดันแล้วก็เหมือนตัดท่อนน้ำเลี้ยงของเครือข่ายพวกนี้ครับ แต่แน่นอนมันก็มีผลกระทบกับชาวบ้าน หรือธุรกิจในพื้นที่เหมือนกัน
อืม ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะคะ
ครับ นอกจากนั้นที่สำคัญมาก ๆ คือการยกระดับกฎหมายภายในของเราเองครับ มีพรกป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่ 2 เพิ่งมีผลบังคับใช้ไปเมื่อ 13 เมษายน 68 นี่เอง
กฎหมายใหม่นี้มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างคะ
หลักๆ เลยคือเพิ่มความรับผิดชอบให้ธนาคารกับค่ายมือถือครับ ถ้าแบบว่าระบบป้องกันไม่ดีพออาจจะต้องร่วมรับผิดชอบความเสียหายด้วย
อ๋อ ดีเลยค่ะ
แล้วก็ให้อำนาจปปงมากขึ้น สามารถคืนเงินให้ผู้เสียหายได้เร็วขึ้น ไม่ต้องรอคำสั่งศาลนานๆเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็เน้นปราบปรามบัญชีม้าอย่างจริงจัง ที่เรียกว่าปฏิบัติการปิดปากม้านะครับ คือจัดการกับบัญชีที่เปิดมาเพื่อทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะ แล้วก็เพิ่มอำนาจให้ศูนย์ AOC หรือสปอด้วยครับ
ฟังดูมีความพยายามรอบด้านเลยนะคะ แต่การปราบปรามใหญ่แบบนี้ แน่นอนว่าต้องมีผลกระทบตามมาโดยเฉพาะเศรษฐกิจชายแดนที่แม่สอดน่าจะโดนเยอะเหมือนกัน
ชัดเจนเลยครับ ผลกระทบเรื่องเศรษฐกิจนี้เห็นชัด การค้าชายแดนที่แม่สอดประเมินกันว่ามูลค่าอาจจะลดลงถึง 20%เลยนะครับ
โห เยอะนะคะ
ครับ ราคาน้ำมันในฝั่งเมียวดีก็พุ่งสูงขึ้นมาก เพราะพอไม่มีไฟฟ้าจากไทย เขาก็ต้องไปใช้เครื่องปั่นไฟแทน ราคาน้ำมันดีเซลจากประมาณ 30 บาทต่อลิตร พุ่งไปเป็น100กว่าบาทก็มี
โอ้โห กระทบหนักเลย
ครับผู้ประกอบการทั้งสองฝั่งก็กังวลกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนี้มากๆ
มันก็สะท้อนให้เห็นความท้าทายนะคะ ทั้งเรื่องความไม่มั่นคงในเมียนมาเอง แล้วก็ข้อจำกัดเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศอีก แล้วพวกเครือข่ายนี้ก็ปรับตัวเก่งด้วย
ใช่ครับ ปรับตัวเก่งมาก ถ้าโดนกดดันหนักๆ ตรงนี้ก็พร้อมจะย้ายฐานไปที่อื่นได้เสมอ แล้วก็มีประเด็นน่าสนใจนะครับ จากรายงานบางชิ้น เขาชี้ว่ามักจะมีวาทกรรมที่ไปโทษประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างไทยหรือเมียนมา
อืม
ทั้งที่จริง ๆ แล้ว แกนหลักของกลุ่มอาชญากรที่เข้ามาตั้งฐานมาดำเนินการเนี่ยคือเป็นคนจีนนะครับ ซึ่งภาพมันซับซ้อนต้องมองให้รอบด้าน ไม่ใช่ไปชี้โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งง่าย
ชัดเจนเลยค่ะว่าการแก้ปัญหานี้มันซับซ้อนจริง ๆ เกี่ยวพันกันไปหมด ทั้งเทคโนโลยี อาชญากรรมข้ามชาติ ค้ามนุษย์ นโยบายภายในประเทศ แล้วก็ความร่วมมือระหว่างประเทศที่ต้องแน่นแฟ้นมาก
ๆ ครับ ประเด็นสำคัญที่อยากจะฝากให้คิดต่อนะครับก็คือ แม้ตอนนี้จะเห็นการยกระดับความร่วมมือ มีการปราบปรามจับกุมส่งตัวครั้งใหญ่
ๆ ค่ะ
แต่พอมองไปที่ความสามารถในการปรับตัวของเครือข่ายพวกนี้ บวกกับสภาพแวดล้อมที่ยังเอื้ออำนวยอยู่ ทั้งความไม่สงบตามชายแดน หรือเทคโนโลยีที่มันไปเร็วมาก
ใช่ค่ะ เทคโนโลยีไปเร็วมากจริง ๆ
คำถามคือมาตรการที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ มันจะเพียงพอไหม จะยั่งยืนแค่ไหน แล้วภัยคุกคามรูปแบบนี้มันจะแปลงร่างพัฒนาไปในทิศทางไหนต่อในอนาคต อันนี้น่าคิดตามมากครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะว่า เราจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของภัยรูปแบบนี้ต่อไปได้อย่างไร วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาให้ข้อมูลเชิงลึกกับเราค่ะ
ยินดีครับ